แม่ยังอยากมีสองร้อยเอาน้ำกูแต่ แรก
นกเอี้ยง พาลูกมากินข้าว เสียวข้าวไว้ในนี้ให้กินคุมื้อคุมื้อมาสี่ตัวมื้อนี้ ออกไปถนนแล้วบ่ออกไปถนนออกไปถนนแล้วบ่ ออกไปถนนแล้ว สิแม่นตื่นมั้งสิไปพุ่นพาลูกไปรออยู่ถนนพุ่น มื้อนี้เอาข้าวมื้อนี้เอาข้าวไปหน่อย กินมันมักกินข้าวแห้ง สิแขวนไว้นี่คุมื้อนี่ ข้าวแห้งแหน่ข้าวสารแหน่ เพิ่น บินไปแต่พุ่นหลายพ้อรถตื่นรถ บางทีเขาน้อย เอาข้าวไว้ให้กิน อยู่นี่ประจำ มากำข้าวสารซะก่อนให้กิน ข้าวสารเจ้าก็พอมีอยู่ อืม เอาข้าวสารเจ้านี่ไปให้ ข้าวแห้งเบิด ข้าวสารเจ้าเอาถาด ใส่ข้าวนมข้าวต้มไปถวายครูบาอาจารย์นี่มาใส่ข้าวสารให้มันกิน มันพาลูกมันมาสองตัว มันบินไปทางพุ่น พาลูกมันมามื้อนี้ตื่นรถ บินมาคู่มื้อสิมาคู่มื้อล่ะ จักหน่อยก็มาแล้ว เงียบๆจักหน่อยมันก็มา หม้อข้าวให้มันกิน คุมื้อกิน มื้อนี้ข้าวเหนียวเบิด ข้าวเหนียวเบิดเอาข้าวสาร ข้าวสารเจ้าให้เอา มันเคยได้กินอยู่นี่มันก็มาพี่น้อง มามาคุมื้อล่ะ เหี่ยลงไปนี่อีเอี้ยงมากินนี่กับบักเอี้ยงพาลูกมากินข้าว ข้าวเหนียวแหน่ข้าวแห้งแหน่ข้าวสารแหน่ข้าวเปลือกแหน่ มันก็ตกลงไปที่หลุม ตกลงไปหลุม ไก่ก็มากินต่ออีก ซั่นคือสิพอดีแล้วมั้งส่ำนี้ กินแล้วก็พาลูกมากินอีก ห้อยไว้นี่ขน้อยห้อยเฮ็ด ห้อยพระธาตุจั่งใดเสือกๆห้อยไว้นี่มันก็มากินคุมื้อคุมื้อพี่น้อง เออสงสัยมันออกใหม่มั้งนี่ ลูกมันหันแหละพี่น้อง ลูกมันหันแล้ว อีสิแม่นรุ่นใหม่อีกเป็นช่วงนี้รุ่นใหม่ เออรุ่นใหม่ที่นี่ออกมานี่บ่ทันเห็นมาอีก มาจอบเบิ่งอีกถ้ามันอยากเห็นมันออกมากิน มันเห็นคนมากวนมันก็หลบ นี่อยู่ในห้องอยู่พุ่นกกพร้าวพุ่น แยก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 อยู่ห้องกกพร้าว พุ่นพุ่นง้อยอยู่กกพร้าวพุ่นกินในใบพร้าวพุ่นพี่น้อง ง้อยอยู่กกพร้าว จักหน่อยเงียบๆบ่ได้นั่งอยู่ข้างหน้า บ่ได้นั่งอยู่บ่อนเพิ่นเอาข้าวให้กินเพิ่นก็มาแล้วบาดนี้เงียบๆจักหน่อย บินพาลูกมาย่างย่างไปย่างมาแถวนี้ บัดนี้ก็บินขึ้นมากินอยู่บ่อนไอ้หิไถถาด มันเงียบๆคนเนี่ยเพิ่นก็ลงมา เสียงฮ้องเพิ่นล่ะเสียงฮ้องเพิ่นล่ะอยู่กกพร้าว ตะเว็นค่อยลงมาแล้วพี่น้อง สามร้อยหกสิบองศา ตะเว็นค่อยลงมาแล้ว ใกล้สิค่ำแล้ว สามสี่โมงแลงแล้วพี่น้อง โรงเรียนเลิกแล้วตอนนี้ก็ได้ โรงเรียนเลิกแล้วครึ้มๆแหน่คือฝนสิตกมาอยู่ สองสาม เม็ดอยู่หว่าง อ่างเที่ยงกว่าๆบ่ายๆก็ ก็ครึ้ม เอ่อมืดๆครึ้มๆอยู่
นี่เก๋ไปใส่ละ
ไปต่อเขตไปเอาอั่น เอ่อชุดไปให้แม่ป้าเพ็งเพิ่นไปปากเซ เพิ่นมาเที่ยวไทยแล้วก็ พาลูกหลานมาเที่ยวไทย แล้วของไปส่งปากเอ่อต่อเขตเพิ่นสิลงไปบ้านคะแยงพุ่นติล่ะบัดนี้ ครับ นกเขาก็มีฮ้อง นกเขาก็ฮ้อง นกเขาก็ฮ้องครับพี่น้อง นกเขาก็ฮ้องนกเขาคนกู้คนกู้อยู่นกเอี้ยงจักหน่อยก็นกเอี้ยงก็ลงมาครับ เออตึกอกตึกใจกดไลค์กดแชร์ ให้ดวงใจสักหนึ่งดวงพอที่จะซื้อสังกะสีห่างๆโอ้ยเพิ่นง้อยอยู่สายไฟสายไฟก็มีอยู่หน้าเรือนยาย ง้อยอยู่พุ่นก็มี ตัวหนึ่งง้อยอยู่พุ่นแก๊ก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  นี่ครับพี่น้อง ครับ ดอกไม้กำลังบานเต็มที่เมื่อวานก็หด เมื่อวานก็หด ซื้อนิดหน่อย เห็น หลังจากไปหดนั่นแล้วหด บักพริกกับหดบักฮุงเมื่อวานนี่ อยู่วัด อันนี้หมากอันนั้นครับเสียไปเห็นมันสุกๆก็สิไปขยายพันธุ์อยู่ไปหว่านในสวนกาอีก มาแข่งขมพี่น้อง อันนี้จำชื่อไม่ได้ครับ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับเอ่อ โหระพาแต่ว่ามันมันเป็นอะไร ชื่อมันชื่อแบบโดยมากภาคกลางครับนี่ภาคกลางเขาเอาไปผัดกินมันแรงครับพี่น้องกินมันแรง เนี่ย กินมันกินมันแรงแรงครับพี่น้องกินแรงมากๆเนี่ย กินแรงมากๆ โหระพาตระกูลโหระพาเป็นใบใหญ่ครับพี่น้อง ใบมันใหญ่ งามงาม มาจากบ้านป้าหมี สามเบี้ยก็เลยมา แม่นุชก็เลยมาจิ้มใส่กระถางจิ้มใส่นี้ติดขึ้นมาอีก โป่งขึ้นมางามเนี่ยสองต้นตายมันมีทั้งหมดสามเบี้ยครับพี่น้อง ทีนี้ดอกสลัดตีหอมหอมพี่น้อง คนไปคนมาก็มักขอ ดอกมันขาว พี่น้องดอกมันขาวแล้วก็หอมกลิ่นหอมด้วยพี่น้อง กลิ่นมันหอม คนไปคนมาก็ ขออยู่บ่อยๆเพราะอยู่หน้าบ้าน นี่กำลังดอกมันเพิ่งจะ จูมเป็นจูมอยู่ ถอด ไม่ถึงอาทิตย์ก็ถอดยอดออกมาอันนี้ดอกกำลังบานพี่น้อง นี่ดอกบาน ดอกพวงกำลังบาน สลัดตีครับกลิ่นหอมอันนี้กำลังจูมครับพี่น้อง เนี่ย ตัวนี้ดอก ดอกหางช้างครับพี่น้องหางช้างก็แล้วเป็นยาสมุนไพรแก้โรคตับ นี่กำลังลงมาเนี่ยเวิร์นวินเวิร์นลงมาแล้ว หาลูกกำลังหัดบินโน่นไปโน่นท้ายบ้าน ไปสวน ครับ กับโอกาสหน้าพบกันใหม่จากช่องเมกวัสถอชาแนล ช่องเมกวัสถอชาแนล ช่องเมกวัสถอชาแนลโอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับผม